Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงมือถือของค่าย Huawei นะฮะนั่นคือ HUAWEI Nova Y91 นะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อมูลมือถือของรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Huawei นะครับได้เปิดตัวมือถือระดับกลางรุ่นใหม่ตลาด global ซึ่งเปิดตัวแบบเงียบนะครับ ซึ่งใช้ชื่อรุ่นว่า HUAWEI Nova Y91 มาพร้อมสเปคที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะฮะที่ให้ขนาดแบตเตอรี่มาใหญ่ถึง 7,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 22.5 วัตต์ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ 6.95 นิ้ว มาพร้อมกับความจุที่ให้มามากถึง 256 GB นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลของตัวเครื่องเลยนะครับสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 214 กรัมนะครับสำหรับ HUAWEI Nova Y91 นะครับมาพร้อมดีไซน์สวยระดับเรือธง ฝาหลังมีประกายคริสตัลแวววาวนะฮะ มาพร้อมกับกล้องหลังดีไซน์วงแหวนสีทอง ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์รุ่นพี่อย่าง Mate 50 นะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาด 6.95 นิ้ว มาในดีไซน์รอยบากนะครับ ความคมชัดของหน้าจอนะครับอยู่ในระดับ Full HD Plus มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz รองรับ Always On Display และรองรับ Touch Sampling Rate นะครับอยู่ที่ 270 Hz สีสันของหน้าจอให้มามากถึง 16.7 ล้านสีสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะอยู่ที่บริเวณหน้าข้างของตัวเครื่องนะฮะ ด้านประสิทธิภาพนะครับผม HUAWEI Nova Y91 เลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 680 4G มาพร้อมกับแรมที่มีให้เลือกขนาดเดียวนะครับผมนั่นก็คือ 8 GB ส่วนรอมนะครับมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ 128 GB และ 256 GB ด้านแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวผ่านสาย USB Type C นะครับอยู่ที่ 22.5 วัตต์นะฮะ นอกจากนี้ครับผมยังรองรับการเล่นวิดีโอต่อเนื่องได้สูงสุด 29 ชั่วโมงนะครับ ด้านระบบเสียงนะครับก็สบายใจหายห่วง เพราะว่ารุ่นนี้นะครับให้ลำโพงคู่รองรับระบบเสียง High Strength 8.1 ที่ดังสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังหรือฟังเพลงเนี่ยก็ได้อรรถรสมากกว่าเดิมนะฮะมาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังนะครับติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับประกอบไปด้วยกล้องหลักนะครับความละเอียด 50 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.8 นะครับกล้องที่ 2 นะครับผมเป็นกล้อง depth ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับกล้องหลังมี auto focus มาให้ด้วยนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.0 กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะฮะสำหรับ Wi-Fi นะครับรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.0 พอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ EMUI เวอร์ชัน13 นะฮะสำหรับสีของตัวเครื่องนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ ได้แก่ Starry Black และ Moonlight Silver นะครับ ส่วนราคาแล้วก็วันวางจำหน่ายนะครับ ผมยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าอ้างอิงราคาจากจีนในรุ่นเดียวกันนะครับ อย่าง Enjoy 60X เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 1,000 บาทนะครับ ก็ต้องมาติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับว่า HUAWEI Nova Y91 นะครับมือถือรุ่นนี้จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่าเนาะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย